4,000 ล้านเหรียญวิ่งเข้า Ethereum Tom Lee คาดการณ์ 12,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ ETH Raoul Pal เผยเหรียญที่รอคิวจะวิ่งถัดไป สวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยช่องที่พาเพื่อนไปเจาะลึกทุกข่าวสำคัญในโลกของคริปโตและเศรษฐกิจมหภาคครับคำเตือนวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและมุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะครับไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือทางด้านการลงทุนนะเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณก่อนตัดสินใจด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าในช่วงเดือนสิงหาคมนะที่กำลังจะผ่านพ้นไปนั้นเนี่ย Ethereum ได้รับกระแสเงินสดกระแสเงินลงทุนไหลเข้าสูงถึง 4,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ จาก ETF ต่างๆนะใน ขณะที่ Bitcoin นั้นเนี่ยตอนนี้กำลังเผชิญนะภาวะเงินทุนไหลออกอยู่นะครับขณะที่หลายคนเองนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้ก็มัวแต่จับตาดูตัว Bitcoin นะครับทุนใหญ่เองตอนนี้เริ่มแอบย้ายมา Ethereum แบบเงียบๆนะครับหรือเรากำลังเข้าสู่ Altcoin Season นะที่เริ่มจาก Ethereum นะครับและนั่นยังแค่เริ่มต้นนะครับ Tom Lee เองนั้นเนี่ยเผยชี้นะว่า AI จะไม่สามารถทำงานได้นะครับโดยไม่มี Smart Contract นะครับที่เชื่อถือได้และเขาเชื่อว่า Ethereum จะเป็นโครงสร้างพื้นฐานหลักนะครับที่ AI ทั่วโลกใช้สั่งการด้วยนะครับ ลองจินตนาการดูนะว่าถ้าเมื่อมีหุ่นยนต์นับพันล้านตัวในโลกอนาคตต้องสื่อสารกันแบบไม่ผ่านคนนะ Ethereum จะกลายเป็นภาษากลางนะของระบบเศรษฐกิจดิจิทัลทั้งหมดนะครับและบริษัทที่เขาพูดถึงนั่นเนี่ยก็คือบริษัทที่เขาเป็นผู้นำเองนะ BitMine นะครับที่กำลังสะสม Ethereum นะเพื่อเป็นฐานอำนาจใหม่ในโลกการเงินใหม่ด้วยนะครับ Tom Lee นั้นเนี่ยเปรียบเทียบนะ Ethereum เหมือนกับช่วง 1971 moment นะครับเป็นช่วงที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกาผูกเงินดอลลาร์กับทองคำนะและเริ่มสร้างระบบการเงินใหม่ที่เป็นช่วงนะที่สหรัฐอเมริกาเลิกผูกเงินดอลลาร์กับทองคำนะครับและเริ่มสร้างระบบการเงินใหม่นะที่ลอยตัวนะตอนนั้นเนี่ยทองคำเป็นแค่ทางเลือกนะครับ แต่ดอลลาร์คือรางรถไฟของเศรษฐกิจโลกนะวันนี้นั้นเนี่ยเขาบอกนะว่า Ethereum เท่ากับดอลลาร์ดิจิตอลใหม่นะที่จะกลายเป็นรางรถไฟของโลกการเงิน Web 3นะครับแล้วคำถามคือ Wall Street จะ สร้างโครงสร้างการเงินใหม่บน Ethereum หรือเปล่านะครับหรือจะทำบน chain ของตัวเองนะครับ และในโลกของ Stablecoin นั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีแค่ USDT ที่เรารู้จักนะครับ US หรืออย่างเช่น USDT และ USDC นะครับตอนนี้นั้นเนี่ยก็ครองสัดส่วนตลาด Stablecoin อยู่ประมาณ 70% ของตลาดคริปโตนะครับและที่น่าจับตามองนั้นเนี่ยก็คือ Stablecoin รุ่นใหม่นะไม่ว่าจะเป็น RLUSD นะครับของ ตัวทาง Ripple นะหรือ XRP นะครับหรือ PYUSD ของ PayPal นะครับหรือแม้แต่สกุลเงินของรัฐก็เริ่มเข้ามาแข่งแล้วนะครับนี่คือพลังใหม่ของการเงินที่ไม่ต้องการธนาคารด้วยนะครับ และ ในช่วงเดือนสิงหาคมนะ Ethereum ทำลายสถิติใหม่นะครับทั้งในด้าน Decentralized Exchange Volume นะครับ 1,305 135 พันล้านนะครับ Transaction 48 ล้านนะ Active Wallet อยู่ที่ 15 ล้านนะครับ TVL อยู่ที่ 240 พันล้านนะครับ ที่สำคัญคือทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในช่วงที่ On-Chain Activity ยังต่ำอยู่นะ แล้วถ้ามันพุ่งขึ้นจริงล่ะราคา Ethereum นั้นเนี่ยจะวิ่งไปที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เองเนี่ยข้อมูลชี้ให้เห็นนะว่าทุก1 ETH ที่ถูกสร้างขึ้นจะมีคนแย่งกันซื้อมากถึง 35 Ethereum นะครับ และส่วนใหญ่ถูกล็อกเข้า staking หรือ ETF เนี่ยแปลว่า supply บนตลาดเปิดหรือว่า Spot Market ยิ่งจะน้อยลงเรื่อยๆนะครับกำลังเกิดการดูดซับสภาพคล่อง Ethereum แบบเงียบๆด้วยนะ บริษัทที่เรียกว่าถือ Ethereum เริ่มนะที่จะแซง Bitcoin ในแง่ของ Volume แล้วเช่นกันนะครับ ซึ่งก็ ในขณะที่บริษัทที่ถือ Bitcoin เริ่มที่จะดูเหมือนจะขาดทุนหลายเจ้านะครับ มีเพียง MicroStrategy ที่ยังกำไรอยู่นะ แต่บริษัทอื่นไม่ว่าจะเป็นอย่าง GameStop นะครับ Emperor Digital กับ ใช้ Bitcoin เป็นเครื่องมือปั๊มราคาหุ้นนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่า ตลาดนะค่อนข้างที่จะจับทางได้ เกือบทั้งหมดอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็น กราฟนะที่โชว์ให้เห็นนะว่าตอนนี้เนี่ยมีใครถือ ตัว Bitcoin อยู่บ้างนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นPublic Company นะบริษัทที่อยู่ใน list อยู่ในตลาดหุ้นนะครับ Ethereum นั้นเนี่ยก็เคยถูกเปรียบเทียบไว้นะว่าเป็นเหมือน IBM นะตอนนี้Tom Lee เนี่ยก็บอกชัดนะว่า Ethereum นั้นเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นเหมือนNVIDIA นะครับเหมือน NVIDIA เคยผลิตแค่การ์ดจอเกม แต่แล้ววันหนึ่งเนี่ยกลับกลายเป็นผู้ครองตลาด AI นะวันนี้ Ethereum กำลังกลายเป็นโครงสร้างพื้นฐาน การเงินโลกอนาคตด้วยเช่นกันนะครับ Tom Lee เองเนี่ยประเมินว่า Ethereum จะทะลุ 5,500 เหรียญภายในไม่กี่สัปดาห์นี้ และจะไปจบที่ 10,000 ถึง 12,000 เหรียญต่อ ETH นะครับ ภายในปีนี้นะครับเหตุผลเพราะไตรมาสที่ 4 มักเป็นช่วงพุ่งของตลาดคริปโต และถ้าเฟด ลดดอกเบี้ยบวก ISM ฟื้นตัว ตลาดหุ้นก็พร้อมจะพุ่งแรงไปด้วยนะครับ ทุกครั้งที่มีคนบอกว่านี่คือจุดสูงสุดนั้นเนี่ย Tom Lee บอกว่ามันกลับกลายเป็นโอกาสที่ซื้อเสมอด้วยนะครับ ก็เลยเรียกว่าถ้า ETF Info บวก Treasury Company บวก Simple Story นะครับก็จะเท่ากับ All Time High เลยทีเดียวนะครับ และตอนนี้ทุกองค์ประกอบเริ่มครบแล้วทั้งใน Ethereum และตัว Altcoin ตัวอื่นๆนะอย่างเช่นตัว Solana ด้วยเช่นกันนะครับ ทาง Raoul Pal เองนะอธิบายว่าตลาดคริปโตในแต่ละรอบไม่ได้เคลื่อนที่พร้อมกันทั้งกระดานนะแต่จะเหมือนการรอคิวนะครับของสินทรัพย์ต่างๆที่ทยอยได้รับความสนใจและสภาพคล่องจากนักลงทุนรายใหญ่และสถาบันนะครับการเปรียบเทียบว่าเป็น waiting room นะจึงหมายถึงช่วงเวลาที่โปรเจกต์หรือเหรียญบางตัวกำลังสะสมพลังเชิงโครงสร้างนะครับทั้งด้านสภาพคล่องเรื่องเล่าหรือ narrative นะครับและการยอมรับจากตลาดนะก่อนที่จะได้รับการปล่อยคิวให้วิ่งขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับถ้าเราย้อนดูประวัติศาสตร์ของตลาดรอบก่อนๆจะเห็นว่าวงจรนี้นั้นเนี่ยก็จะเริ่มจาก Bitcoin เสมอเพราะมันเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับในคริปโตและในสายตาสถาบันนะครับและเป็นทางเข้าหลักของเงินทุนหลังจากนั้นจึงหมุนเข้าสู่ Ethereum ในฐานะโครงสร้างพื้นฐานของโลก DeFi และ Smart Contract และสุดท้ายกระแสเงินทุนจะไหลต่อไปยังเอาคอยที่มีโอกาสและความเสี่ยงสูงกว่านะครับคำถามคือเราจะรู้ได้ยังไงนะว่าเหรียญไหนอยู่ใน waiting room และใกล้ถึงคิวแล้วสัญญาณหลักมีอยู่4ด้านนะครับ ก็เรียกว่าสภาพคล่อง ค่อยๆไหลเข้านะครับปริมาณซื้อเพิ่มแต่ราคายังแกว่งในกรอบแคบนะครับเรื่องเล่าเริ่มก่อตัวนะเช่นการเปิดตัว partner ใหม่หรือการพัฒนาที่เป็นจุดเปลี่ยนนะครับแต่ยังไม่เป็นข่าวดังในวงกว้างนะครับสถาบันเริ่มเข้ามาเอ่ยชื่อมากขึ้นผ่านรายงานกลยุทธ์หรือแม้แต่กระทั่งการเปิดกองทุนธีมย่อยๆนะครับตัวชี้วัดไม่ว่าจะเป็น On Chain เริ่มขยับอย่างต่อเนื่อง ทั้ง Active Wallet TVL และการใช้งานจริงนะครับแต่โซเชียลมีเดียยังไม่โฟกัสนะครับนี่คือช่วงที่นักลงทุนมืออาชีพเรียกว่าการสะสมเชิงโครงสร้างหรือว่า structure accumulation นะครับเพราะราคาดูเงียบนะแต่ฐานรองรับกำลังถูกสร้างนะครับสิ่งที่Raoul Pal เน้นคือจังหวะเบรกจาก waiting room นะมันเกิดเร็วและแรงนะครับเมื่อ narrative กับสภาพคล่องตรงกันนะครับนักลงทุนจำนวนมากจะพุ่งเข้าแย่งตำแหน่งพร้อมกันนะจึงทำให้ในการตัดสินใจต้องมีแผนล่วงหน้ามากกว่าการรอให้ตลาดบอกนะครับตอนนี้นั้นเนี่ยสภาพโดยรวมนะของตลาดนั้นเนี่ยก็อยู่ในลักษณะนะที่เรียกว่าถ้าดูไปทีละตัวนั้นเนี่ย Bitcoin เองนะครับ ผ่านช่วงดึงดูดความสนใจแล้วนะก็กำลังเข้าสู่ระยะพักตัวอยู่นะครับในส่วนของตัว Ethereum เองนะยืนเด่นชัดนะเป็นผู้เล่นหลักใน Waiting Room ที่ใกล้ถึงคิวที่สุดนะพอ ETF สภาพคล่องและสถาบันเริ่มหนุนหลังนะครับ Solana เองนะถูกจับตาอย่างมากนะหากสามารถทะลุแนวต้านเชิงเทคนิคได้ก็อาจเป็นผู้เล่นถัดไปนะที่หลุดออกจาก ห้องรอนะครับและนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีเหรียญอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็น Sui นะครับ Dogecoin XRP นะครับหรือตัว Altcoin ตัวอื่นๆนะครับที่ยังรอ narrative ที่แข็งแรงพอจะดึงทุนกลับเข้ามานะครับ หลายคนแล้วเนี่ยก็กำลังรู้สึกว่าตลาดมันเงียบเกินไปนะครับ แต่จริงๆแล้วความเงียบนี้มักเป็นสัญญาณเตือนว่ากำลังจะเกิดการเคลื่อนไหวที่ใหญ่นะที่เราคาดไม่ถึงนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยราคาคริปโตโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็อาจจะร่วงต่ำลงมานะครับหลังจากที่เมื่อคืนมีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อของทางสหรัฐ ขึ้นมานะซึ่งก็ยังดูอยู่ที่ประมาณสัก 2.9% นะอย่างที่ผมพูดไปในคลิปเมื่อคืนนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถไปดูได้นะก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งแรงนะครับที่ทำให้ตลาดคริปโตย่อตัวต่ำลงอยู่ตอนนี้นะมูลค่าตลาดคริปโตโดยรวมตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 3.72 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐอยู่นะครับ Bitcoin ก็ย่อตัวต่ำลงมาที่ 108,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับลงมา test นะที่เส้น 20 weekly moving average แล้วนะครับต้องลุ้นกันว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้เนี่ยจะซ้ำรอยหรือเปล่านะที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงเดือนกันยายน ในแต่ละปีนั้นเนี่ยจะเห็นนะครับอย่างเช่นช่วงกันยายนปี 2024 นะครับก็ราคา Bitcoin จะหลุดนะที่เส้นหลุดลงมานะครับต่ำกว่าเส้น 20 weekly moving average นะในช่วงประมาณกันยานะครับก็เรียกว่าเป็นวัฏจักรนะที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ทั้งตลาดหุ้นและคริปโตนะปี 2023 เองในช่วงเดือน September หรือกันยายนก็หลุดนะที่เส้น 20 weekly moving average เช่นตรงนี้เช่นกันนะครับ หลายๆเหรียญก็ เป็นแบบนี้นะในช่วง September นะอันนี้คือปี 2021 นะครับ test ที่แนวรับนะที่เส้น 20 weekly moving average ก่อนจะวิ่งขึ้นไปในช่วงปลายปีนะครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้นะเราจะติดตามข้อมูลตรงนี้ไปพร้อมกันนะครับ มันจะเป็นรอบนะอย่างที่Raoul Pal พูดไว้หรือเปล่านะ Bitcoin นะเริ่มพัก รอบถัดมาเป็น Ethereum นะครับและตัว Solana นะที่Raoul Pal พูดไว้นะว่าจะน่าจะเป็นอีก หนึ่งตัวที่จะวิ่งถัดจากนี้นะครับตัว Sui Dogecoin XRP นะครับแล้วก็ตัว Altcoin ตัวอื่นนะครับเราจะติดตามข้อมูลการวิ่งขึ้นนะของเหรียญพวกนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเหรียญที่ผมพูดมาหรือเอาคอยตัวอื่นนะไม่ว่าจะเป็น Cardano Chainlink นะครับAvalanche นะ Crypto.com นะเราจะติดตาม bull run รอบนี้ไปพร้อมๆกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีข้อมูลมาแชร์เพื่อนฟังเท่านี้ครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยไว้เลยนะเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารในวงการคริปโตและ Macro Economic ครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ